Global All Around สำหรับเดือนมีนาคมนะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกเดือนหนึ่งเลยที่มีความสำคัญนะครับผมเนื่องจากว่ามีการประชุมของธนาคารกลางหลาย ๆ ประเทศ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเฟดรวมถึงตัว อี ซี บี เองนะครับผมสิ่งที่เราต้องจับตาเลยนะครับก็คือเป็นมุมมองต่อความกังวลทางด้านภาษีทางการค้าที่เพิ่มขึ้นนะครับผมแล้วก็จะส่งผลต่อเศรษฐกิจอย่างไร แล้วก็จะส่งผลต่อทิศทางนโยบายทางการเงินเป็นเช่นไรนะครับผมโดยเรามาเริ่มกันที่ฝั่งสหรัฐนะครับภาพของตลาดสหรัฐเนี่ยปรับตัวค่อนข้างผันผวนเลยในเดือนกุมภาพันธ์นะครับเราก็มองว่าภาพนี้ยังคงอยู่ถึงเดือนมีนาคมนะครับผมแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยผลประกอบการของตลาดหุ้นสหรัฐในช่วงไตรมาสสี่เนี่ยกำไรสุทธิยังคงเติบโตอย่างแข็งแกร่งนะครับเพราะฉะนั้นเองเรายังคงแนะนำลงทุนในตลาดหุ้นสหรัฐ แต่ว่ากระจายความเสี่ยงไปในหุ้นกลุ่มอื่นๆ มากยิ่งขึ้นนะครับ โดยเฉพาะกลุ่ม Defensive ไม่ว่าจะเป็นตัวหุ้นในกลุ่ม Consumer Staple นะครับที่เราชื่นชอบก็จะเป็นอย่างตัว Walmart Costco นะครับ รวมถึงหุ้นในกลุ่ม Healthcare ธีมที่เราชื่นชอบนะครับก็จะเป็นธีมอย่าง Pharmaceutical นะครับ ก็หุ้นที่เราแนะนำนะครับก็จะเป็นอย่างตัว Eli Lilly AbbVie Amgen แล้วก็ Gilead Science เป็นต้นนะครับผมมาต่อกันที่ฝั่งจีนกันบ้างนะครับ ภาพตลาดหุ้นจีนนะครับเราก็มองว่าในเดือนมีนาคมเนี่ยยังคงปรับตัวขึ้นได้ต่อเนื่องนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแรงหนุนจากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆนะครับผมรวมถึงล่าสุดการประชุม เอ็น พี ซี ที่สะท้อนถึงเป้าหมายการเติบโต จี ดี พี ในปีนี้ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมหลักๆหุ้นในจีนที่เราแนะนำเนี่ยก็ยังเป็นหุ้นในกลุ่ม Big Tech นะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Tencent Alibaba ที่ได้ประโยชน์จากการมาของ DeepSeek หนุนการเติบโตของ เอ ไอ นะครับเป็นแรงหนุนต่อเนื่อง แล้วก็หุ้นที่ได้ประโยชน์จากการกระตุ้นการบริโภคในประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็น บี วาย ดี Xiaomi เจ ดี ดอท คอม นะครับก็เป็นตัวที่เราชื่นชอบ มาที่ฝั่งสุดท้ายนะครับในฝั่งยุโรปกันบ้างนะครับผมภาพของตลาดหุ้นยุโรปเรามองคล้ายกับจีนเลยนะครับก็มองว่าในเดือนมีนาคมยังคงปรับตัวขึ้นได้ต่อเนื่องนะครับผมถึงแม้ว่าภาพเศรษฐกิจจะยังเปราะบางก็ตามนะครับแต่เรามองว่าตลาดเนี่ยยังได้แรงหนุนไม่ว่าจะเป็นนโยบายทางการเงินที่ผ่อนคลายนะครับผมรวมถึงเศรษฐกิจที่มีการเชื่อมโยงกับจีน แล้วก็อย่างล่าสุดที่เม็ดเงินการป้องกันประเทศที่เพิ่มขึ้นนะครับก็เป็นแรงหนุนต่อการฟื้นตัวของเศรษฐกิจในอนาคตหุ้นในกลุ่มนี้ที่เราชื่นชอบนะครับก็จะเป็นอย่างหุ้นในกลุ่ม Luxury ไม่ว่าจะเป็นตัว แอล วี เอ็ม เอช Ferrari เองนะครับรวมถึงหุ้นในกลุ่ม Tech อย่างตัว แซป บริษัททางด้านซอฟต์แวร์นะครับแล้วก็หุ้นในกลุ่ม Pharmaceutical เองนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Novo Nordisk AstraZeneca แล้วก็ Sanofi นะครับ